าแฟดำนะจ๊ะ <laughs> มาห้องนี้ไม่มีอะไร นอกจากกาแฟดำ วันนี้หัวข้อมีหูไว้กั้นหัว <laughs> ไม่รู้จะเอาหัวข้ออะไรขึ้นนะ ไปได้ไปได้ที่ครอบมาใหม่นะ ก็เลย นึก นึกมาเลย มีหูไว้กั้นหัว <laughs> มันน่าจะได้แล้ว เฮ้ยไม่ใช่สิเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ นั่นไง <laughs> Thank you so much of Vielen Dank for come to my channel. Have a good day. Nuri สวัสดีครับ คุณโบใช่ไหม แล้วก็เลิฟห้าสวัสดีค่ะพี่อนุสรณ์ขอบคุณนะคะ ที่แวะมาให้กำลังใจนูริอีกแล้ว ทุกคนวันนี้เป็นวันรวยขอให้ทุกคนรวยๆนะ ขอให้ทุกคนหมานๆเนาะมันเพิ่งจะบ่ายสามอยู่เลยเนาะต้องรอสิบหกนาฬิกา เป่ง เป่ง เป่งนะ โอ้สาทาลิปสติกลิปออกเลย ลิปไม่ทนเลยอะ่ะ ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆนะคะ วันนี้ ขอให้ทุกคนปังๆเลย ปังๆกับ วันรวยนะ พี่อนุสรณ์ก็บอกโยโย่กาแฟดำนะคะ แก้วที่สองของวันนี้ ข้าวไม่ได้กินหรอกกินขนมปังไปแก้วหนึ่งเอ๊ะ <laughs> กินขนมปังไปชิ้นหนึ่ง ขนมปังไปแก้วหนึ่งก็มานะคะ <laughs> ตอนนี้สิบโมงสิบโมงครึ่งเยอรมันนะคะ บรรยากาศขมุกขมัวฝนละลืม ออฟบอกจอบจอบนะ <laughs> จอบจอบมาสั้น ขึ้นพอเป็นพิธี ขึ้นพอเป็นพิธีนั่งเบื่อๆรอคุณพ่อบ้านไปซื้อของใช้พ่อบ้านออกไปซื้อของ อยากกินในขวดอนุริ <laughs> ไม่อยากไม่อยากดื่มอันนี้ใช่ไหมอยากดื่มอันในขวดแทนใช่ไหมพี่อนุสรณ์ จะเล่าให้ฟัง เมื่อคืนนี้ ขึ้นไลฟ์สดตอนสี่ทุ่มเยอรมันเราก็นั่งกินมาม่า ดวงตาแปดสิบดวงตา ไลฟ์สดสี่สิบนาที ลงจากไลฟ์สดได้สามพัน สามพันเท่าไหร่ยอดวิวอ่ะ คนเข้ามาดูอ่ะ <laughs> ที่เวลาสะสมนะที่ทำไมมันไม่ได้แบบนี้บ้าง แค่นั่งกินมาม่าใส่ถั่วงอกนะ แล้วพอมาวันนี้เนี่ย ขึ้นอย่างเงี้ย เวลาอย่างเงี้ย ก็จะเขาเรียกอะไรนะตะมุตะมิเนาะดวงตาตะมุตะมิน่ารัก ว่าแล้วก็นอนต่อนะ หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ออฟ <laughs> พี่ตื่นตั้งแต่หกโมงเช้า ตื่นมาปุ๊บก็มานั่งจิบกาแฟ เสร็จปุ๊บก็ออกไปคลินิกนะ ไปรับยานะ ไปรับยาที่ช่องสองนะ <laughs> แล้วก็เพิ่งจะกลับมา พอกลับมาถึงบ้านปุ๊บปั่นจักรยานต่อนะจ๊ะเพราะตอนนั้นฝนมันยังไม่ตกเนาะปั่นจักรยานไปซุปเปอร์นะ ไปซื้อหมู หมูมากินหมูนะ ไปซื้อเนื้อหมูมาไว้ทอด จะหมักทอด บรรยากาศน่านอนมากใช่บรรยากาศน่านอน แต่ว่าพี่โดบกาแฟไปแล้ว มันคงจะนอนต่อไม่ได้แล้ว ก็เลยมาขึ้น เดี๋ยวสักพักก็ต้องทำกับข้าวแล้ว ซูกินีก็เยอะเกินสงสัยจะได้ผัดซูกินีเหมือนผัดบวบใส่ไข่อะใส่กับหมูสับเนาะผัดซูกินี แล้วก็จะทำข้าวปุ้นนะจ๊ะวันนี้ข้าวปุ้นน้ำยากะทินะทำน้ำยากะทิหมู เนี่ยโครงการแต่ว่ามาขึ้นไลฟ์สดนี่คือนั่งไลฟ์นะ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ไลฟ์สดไปด้วยอยู่ในครัวไปด้วยนะคะ ห่วงคุยกับเพื่อนๆเดี๋ยวจะใส่เครื่องปรุงผิดใส่เครื่องปรุงถูกอีก พอนั่ง ผมเพิ่งจะหายไข้นะใช่ไหมลูกสาวพี่ก็เป็นไม่ได้ไปโรงเรียนเมื่อวานนี้ปิดเมื่อวานแล้วก็วันนี้ นางไปว่ายน้ำเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเล่นสไลเดอร์กับเพื่อนแต่นางบอกว่าเพื่อนๆที่ห้องก็ไม่ไม่มาโรงเรียนเยอะเหมือนกันวันจันทร์อ่ะ เพราะว่าทุกคนเป็นหวัดตั้งแต่วันที่ไปลงสระแล้วก็เจ็บคอปวดหัวนอนซมอยู่ในบ้าน เพราะว่ามันช่วงฝนฝนตกเลยเนาะร้อนเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนอย่างเงี้ยอ่าเขาเรียกอะไรนะอากาศเปลี่ยนแปลงร่างกายปรับไม่ทันแต่ว่าเด็กๆมันไปเล่นน้ำไงกินน้ำในสระไปเยอะน้ำเข้าจมูกเนาะกลับมาบ้านไม่ยอม